เรื่องสนับสนุนราคาสินค้าเกษตรในระยะสั้นแบบที่พรรคอื่นทำคุณช่อคิดว่ายังจำเป็นไหมคะ จะให้เท่าไหร่ในส่วนของพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็เห็นว่าทางอนาคตใหม่จะมีนโยบายยกหนี้ให้กับเกษตรกรบางส่วนด้วย ใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินแล้วก็จำกัดวงเงินไหมคะ
พรรคอนาคตใหม่พูดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าการประกันราคาพืชผลการเกษตรเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจำเป็นหรือไม่จำเป็น จำเป็นเมื่อมีภัยพิบัติน้ำท่วมภัยแล้งหรือรัฐบาลสั่งให้ประชาชนส่งเสริมให้ประชาชนปลูกนู่นปลูกนี่มะนาวหมามุ้ยอะไรก็ตามเนี่ยนะคะแล้วออกมา oversupply ล้นตลาดรัฐบาลต้องรับผิดชอบในการประกันราคาตรงนี้แต่การใช้เงิน แปดหมื่น ถึงแสนล้านต่อปีในการประกันราคาทุกๆปีเป็นการใช้เงินแก้ปัญหาที่ปลายเหตุโดยไม่ทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นอนาคตใหม่เสนอแบบนี้นะคะก็คือประกันราคาจำนำราคาเฉพาะที่จำเป็นเกิดภัยพิบัติเท่านั้นแต่ในระยะยาวคุณเอาเงิน แปดหมื่น ล้านที่รัฐบาลใช้ในการประกันราคาข้าวอย่างเดียวในปีผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ใช้ไม่ถึง แปดหมื่น ล้านด้วยซ้ำไม่เกิน ห้าหมื่น ล้านทำเกษตรก้าวหน้าเปลี่ยนเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการเราไม่เชื่อว่าเกษตรกรไทยจะสามารถรวยได้จากการเป็นผู้ขายวัตถุดิบขายข้าวเปลือกขายสับปะรดสดขายยางที่เป็นน้ำยางข้นเนี่ยไม่ได้ คุณต้องเปลี่ยนเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการเกษตรกรรวมตัวกันรัฐส่งเสริมให้รวมตัวและสร้างโรงงานแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโรงอบข้าวสีข้าวโรงแปรรูปสับปะรดกระป๋องโรงดองหอมกระเทียมเหล่านี้แล้วเปลี่ยนพวกเขาเป็นผู้ประกอบการมีอำนาจในการต่อรองราคา ตัดคนกลางซึ่งอ้วนมากออกไปคนกลางซึ่งรวยมากออกไปให้เกษตรกรขายกับผู้ซื้อโดยตรงนี่คือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนแต่ว่าอย่างเรื่องการปลดหนี้ที่ที่คุณหยกถามเนี่ยอันนี้ก็สำคัญคือการทำเกษตรก้าวหน้า ไม่สามารถทำได้หากว่าเกษตรกรยังมีภาระหนี้สินซึ่งหนึ่งในสิบของเกษตรกรไทย มีหนี้มากกว่ารายได้สามเท่า และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ภายใต้อยู่ใต้เส้นความยากจนเรามีนโยบายแสนล้านสี่ปีปรับและปลดหนี้เกษตรกรปลดคือเฉพาะวงเงิน ห้าพัน ล้านไม่เยอะสำหรับเกษตรกรที่หมดศักยภาพในการใช้หนี้จริงๆหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพแต่ที่เหลือคือการปรับโครงสร้างหนี้สำหรับลูกหนี้ชั้นดีแล้วก็คนที่ ต้นทบดอกเยอะเกินไปแล้วอันนี้จะปลดหนี้ให้เพื่อให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ค่ะ
ค่ะอ่ะ พอดีเวลานะคะ สรุปอย่างนี้ก็คือประกันราคาเนี่ยมีแค่ช่วยเหลือเรื่องเงินเนี่ยเฉพาะช่วงวิกฤต
ใช่
นะคะ ในช่วงระหว่างนั้นคือพัฒนาศักยภาพ
ใช่ค่ะ
สรุปแบบนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปก็คือทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ เชิญคุณพริษฐ์ค่ะ
ครับในระยะสั้นนะครับเพื่อต่อสู้กับปัญหาที่ราคาพืชผลนั้นตกและใช้โครงการที่เราเคยทำมาแล้วสำเร็จมาแล้วนะครับเรียกว่าประกันรายได้เกษตรกรเราจะขยายจำนวนพืชผลที่เข้าร่วมโครงการนะครับถ้าพูดกันชัดๆนะครับเราจะประกันรายได้อยู่ที่ ยางโลละหกสิบบาทนะครับข้าวหอมมะลิเกวียนละ หมื่นห้าพัน ข้าวเจ้าเกวียนละหมื่นนะครับปาล์มโลละสี่บาทมันโลละสองบาทแล้วก็ข้าวโพดโลละเจ็ดบาทนะครับอย่างที่ย้ำนี่คือการประกันรายได้นะครับถ้าเกิดราคาพืชผลนั้นสูงกว่าราคาที่เราประกันไว้ก็ถือว่าเกษตรกรเก็บไว้เลยนะครับ สิ่งที่ได้นั้นเนี่ย จะเหมือนกับจะได้ข้อดีเหมือนกับการประกันราคายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเราประกันรายได้อยู่ที่ยางโลละหกสิบบาทแล้วราคาตลาดนั้นอยู่ที่ยางโลละสี่สิบบาทเราจะให้เกษตรกรนั้นขายในราคาตลาดที่สี่สิบบาทแต่รัฐบาลจะมาจ่ายส่วนต่าง ข้อดีก็คือเกษตรกรจะเก็บเงินเปรียบเสมือนกับได้รายได้เท่ากับยางโลละหกสิบบาทแต่ว่าจะไม่มีการบิดเบือนกลไกตลาดจะไม่มีการ หักสมดุลระหว่างการนำเข้าส่งออกและยิ่งกว่านั้นเนี่ยเพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้รัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการให้ราคาสินค้านั้นสูงขึ้นรัฐบาลนั้นมีความจำเป็นที่ต้องให้ราคานั้นสูงขึ้นเพื่อที่ว่าจะไม่ได้ขาดทุนในการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินแต่แน่นอนนะครับในระยะกลางเนี่ยเราก็ต้องการให้เกษตรกรเข้าถึงปัจจัยการผลิตอย่างทั่วถึงสองอย่างคือเรื่องของที่ดินนะครับโดยการยกระดับเอกสารสิทธิ์สปก.ให้สามารถกู้เงินได้แล้วก็รีบเร่งออกโฉนดชุมชนให้ชุมชนนั้นมีการกรรมสิทธิ์เต็มที่ในการบริหารที่ดินของตัวเองและในระยะยาวเนี่ยและอย่างที่สองก็คือปัจจัยคือเรื่องของแหล่งน้ำเราต้องการตั้งกองทุนน้ำทุกชุมชนนะครับเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งน้ำได้และท้ายสุดนี้ในระยะยาวเนี่ยเราต้องการ พัฒนาเกษตรกรภาคเกษตรยุคใหม่โดยการให้เกษตรกรรายย่อยสามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อลดปัจจัยความเสี่ยงในเรื่องของราคาบ้างในเรื่องของ สภาสภาวะภูมิอากาศบ้างแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของสหกรณ์ที่สามารถต่อรองเรื่องราคาแล้วก็ตัดเข้าถึงตลาดตัดผู้ผู้ค้าคนกลางเข้าถึงตลาดได้
ค่ะไม่แทรกแซงสมดุลของราคาตลาดนะคะแล้วก็พัฒนาศักยภาพด้วยอันนี้คือฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ต่อไปเป็นของพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ถามเรื่องข้าวเป็นพิเศษละค่ะเพราะเห็นว่า มีวิธีแหวกแนวนะคะน่าจะมีหลายคนได้เห็นบ้างแล้ววิธีแหวกแนวที่ว่าคือใช้วิธีแบ่งปันกำไรจากการขายข้าว ให้ชาวนาได้กำไร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ต้องถามว่าทำได้จริงไหมคะแล้วก็ผู้ส่งออกข้าวกับโรงสีเขาจะยอมหรือเปล่าคะเพราะว่ากำไรเขาจะลดลง
ครับขอบคุณครับ สำหรับพรรคภูมิใจไทยนะครับเราเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้ ด้วย ความตั้งใจ ในเรื่องของการ ทลายทุกข้อจำกัด ลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องประชาชน ทุกสิ่งที่เราทำนโยบายนะครับมี สิบสอง เรื่องด้วยกันที่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่จะแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนโดยตรงเราทำวิจัย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมานั่งนึกนะครับเราทำวิจัยแล้วเราก็ทำ กฎหมายร่างกฎหมายเพื่อแปลไปสู่การปฏิบัติเรียบร้อยถ้าเราได้มีโอกาสรับมอบฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนไปทำหน้าที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรื่องของปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะครับแบ่งเป็นสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างในการกำหนด ราคามันไม่เป็นธรรม แต่จริงๆแล้วมันมีตัวอย่างที่ที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยก็คือเรื่องพรบอ้อยและน้ำตาลซึ่งออกมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ใช้การแบ่งกำไรกันระหว่างเกษตรกรกับผู้ผลิตนะครับแล้วก็ผู้ขายเกษตรกรได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผู้ผลิตและผู้ขายเนี่ยผู้แปรรูปและผู้ขายเนี่ยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เราทำมา สามสิบห้า ปีแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ปรากฏว่าพืชเศรษฐกิจตัวอื่นสี่ตัวข้าวนะครับยางมันสำปะหลังแล้วก็ปาล์มน้ำมันไม่ทำ นะครับสิ่งเหล่านี้พรรคคิดว่าวิธีง่ายที่สุดก็คือออกกฎหมาย โดยใช้โครงสร้างกฎหมายของเรื่องอ้อยเนี่ยมาเป็นตัวแบบนะครับซึ่งจะสามารถจัดการได้ถามว่าจะควบคุมยังไงเรามีระบบโควต้า ถ้าเกิดผู้ขายนะครับผู้แปรรูปไม่เข้าโครงการนี้ก็ไม่ต้องเอาโควต้าไปทำ นะครับส่วนเรื่องราคาไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ควบคุมอยู่เราสามารถทำได้แน่นอนเพราะอ้อยและน้ำตาลทำมาได้ส่วนที่จะสมบูรณ์เรื่องนี้ก็คือเรื่องการสร้างตลาดพืชพลังงาน เพราะว่าข้าวมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันแล้วก็อ้อยสามารถทำพืชพลังงานได้ทำเอทานอลทำไบโอดีเซลได้ถ้าเราสร้างตลาดที่สมบูรณ์นี้นะครับเกษตรกรจะสามารถมีตลาดรองรับได้อย่างสมบูรณ์ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องของ demand supply จะทำให้ราคาตกแล้วจะเป็นรายได้ให้กับประเทศด้วยในการที่จะส่งออกไปนะครับที่จะเป็นการกลับเข้ามาเป็นรายได้ให้กับประเทศครับ
ค่ะอ่าแต่ว่าตรงนี้ต้องถามแบบ ชาวบ้านเลยค่ะ แล้วคนส่งออกโรงงานยอมไหมคะ โรงสีอะค่ะ
เรื่องนี้เป็นกฎหมายอยู่แล้วครับอ้อยทำได้ทำไมข้าวยางมันสำปะหลังแล้วก็ปาล์มน้ำมันทำไม่ได้นะครับถ้าทำระบบนี้เนี่ยข้าวจะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับข้าวหอมมะลิข้าวขาว แปดพันเจ็ดร้อย ปาล์มเนี่ยจะได้ ห้า บาทนะครับมัน สี่ บาทแล้วก็ยางจะได้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลครับ
อ่าเอาละค่ะ เดี๋ยวเรื่องของความเป็นไปได้นี่อาจารย์สมชัยเดี๋ยวคงจะได้คอมเมนต์นะคะ ท่านต่อไปนะคะก็จากทางฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยบ้างนะคะ เห็นคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยประกาศค่ะว่าจะยกระดับราคาสินค้าเกษตรขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือน วิธีการคือทำยังไงคะคุณกิติรัตน์เพราะว่า พืชผลบางอย่างเนี่ยมันก็ไปแทรกแซงราคาไม่ได้อย่างข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถึงแม้ว่าคำถามนี้นะครับจะเป็นคำถามที่เน้นไว้ระยะสั้นแล้วก็เป็นเรื่องราคาผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยแต่ว่าท่านคงจำหลักคิดของพรรคเพื่อไทยได้ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส ในวันนี้ที่พรรคก็มีประชุมใหญ่สมาชิกนะครับแล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้ พูดเรื่องนี้ให้ชัดขึ้นนะครับโดยการพูดว่า ปรับหนี้ เติมเงิน ลดภาษีสร้างเศรษฐีใหม่ ก็ยังคงเป็นแนวคิดอย่างอย่างเดิมเพียงแต่ว่าให้ให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ คำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของ ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยสินค้าเกษตรแต่ละชนิดมีภาวะมีโครงสร้างมีกลไกตลาดที่แตกต่างกันแต่หลักการที่สำคัญคือทำยังไงให้ ผู้ที่มีสินค้าเกษตรหรือเกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็งที่ไม่จำเป็นจะต้องรีบขายผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองนัก แล้วก็ทำไงให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถมีวงเงินที่เพียงพอแล้วก็สามารถซื้อสินค้าได้แล้วก็แย่งกันซื้อสินค้านั้นเพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วเป็นราคาที่ทำให้ เกษตรกรมีรายได้ที่ดีนะรัฐก็ต้องช่วยเติมเงินในระยะสั้นนะครับการเติมเงินเนี่ยทำให้ผู้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเหล่านี้สามารถมีกำลังซื้อที่จะสามารถทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนต่อเนื่อง ถ้าพูดตามหลักการเศรษฐศาสตร์ก็คือทำให้เกิด marginal propensity to consume หรือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นพลังในการซื้อต่อเนื่องพ่อค้าแม่ขายก็จะสามารถขายสินค้าได้ผู้ผลิตก็จะสามารถขายสินค้าได้เกิดเป็นกำลังซื้อต่อเนื่องหลายเท่าทวีคูณของเงินที่ต้องเติมเข้าไปนะครับแต่การเติมก็จะเติมเท่าที่จำนวนมีความจำเป็น ดังนั้นหลักคิดของพืชแต่ละชนิดก็จะต่างกันข้าวก็จะมีวิธีของเขานะครับปาล์มน้ำมันยางพาราก็จะมีวิธีต่างๆกันนะครับซึ่งหลักการที่จะทำให้ใช้ประโยชน์ได้ นอกเหนือจากประโยชน์เดิมที่มีอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการเพิ่มกำลังซื้อของผลผลิตทางการเกษตรครับ
อ๋อบริหารเวลาได้พอดีมากนะคะ แต่นิดนึงค่ะ ขอ specific ลงไปอีกนิดนึงค่ะ คุณกิติรัตน์เอาเฉพาะข้าวเลย
ครับ
ทำยังไงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือนคะ โดยวิธีการเลยค่ะ
คือเราเราสำรวจมาแล้วว่าขณะนี้เหตุที่ข้าวเปลือกราคาถูกนะครับเป็นเพราะว่าเหล่าโรงสีกับพ่อค้าเอกชนเนี่ยไม่ได้รับวงเงินที่เพียงพอจากธนาคาร นะครับเนื่องจากภาวะสินค้าเกษตรที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่ทรงกับทรุด ดังนั้นการจะปรึกษาหารือที่ใช้คำว่าเติมเงินเนี่ยมันจะทำให้คนที่อยู่ในวงการข้าวที่เป็นพ่อค้าเอกชนปกติมีกำลังซื้อที่มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราช่วยให้เกษตรกรสามารถมีสินเชื่อชะลอการขาย นะครับซึ่ง ผมไม่ได้พยายามจะหลีกเลี่ยงคำว่าจำนำแต่ว่ารัฐบาลในปัจจุบันก็ยังใช้หลักการสินเชื่อชะลอการขายคือ ไม่ได้ใช้ราคาที่สูงกว่าราคาตลาดเหมือนที่พรรคเพื่อไทยเคยใช้นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานาซึ่งผมก็ชี้แจงไปหลายรอบว่ามันมีข้อดียังไงเนี่ยแต่ว่าการที่จะให้มีสินเชื่อชะลอการขายในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาดเนี่ยมันจะทำให้ความจำเป็นที่จะต้องรีบขายเนี่ยลดลงความพร้อมในการที่จะเข้ามาซื้อของพ่อค้าเอกชนก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณไพบูลย์นะคะ ในคำถามเรื่องประเด็นของปากท้องเกษตรกรนะคะ ในส่วนของพรรคประชาชนปฏิรูปนี่เห็นบอกว่าจะให้เกษตรกรมีรายได้เป็นเดือนเดือนละ หกพัน บาทตลอด สิบห้า ปี ตัวเลข หกพัน บาทอันนี้ทำไมต้อง หกพัน คะ และทำไมต้อง สิบห้า ปี และอีกคำถามหนึ่งก็คือสมมุติกรณีที่ชาวนา คนนี้มีหนึ่งไร่ คนนี้มี สิบ ไร่ ยี่สิบ ไร่ ได้เท่ากันไหมคะ เชิญค่ะ
ครับก็สำหรับพรรคประชาชนปฏิรูปหลักคิดเรื่องนี้ก็มาจากน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า ก็คือการมีหนี้สินนั้นเป็นทุกข์นะเราก็มองว่าปัญหาเกษตรกรเนี่ยที่ผมทราบปัญหาดีเพราะผมก็เป็นชาวนาชาวไร่ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าออกไปทำนาทำไร่ จนตั้งหลายสิบปีเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็จะรู้ปัญหารู้ว่า การที่มีหนี้จะต้องกู้หนี้ยืมสินมาทำโครงการต่างๆที่ไม่ว่าจะปลูกพืชนู้นพืชนี้แล้วมันพืชมันมีความสุ่มเสี่ยงเรื่องราคา มันมีปัญหาเรื่อง ผลิตผลมีตัวแปรเยอะโรคแมลงต่างๆนานายิ่งปลูกพืชล้มลุกก็ยิ่งล้มลุกคลุกคลานกันไปใหญ่นะฮะดังนั้นจึงคิดว่าถ้าเพื่อแก้ปัญหาแบบยั่งยืนก็คือจะต้องไม่ให้เกษตรกรมีหนี้สิน จะทำอะไรก็ได้เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้อย่างมั่นคงแล้วก็ต้องไม่มีหนี้สินนะฮะก็จึงคิดว่าถ้าเกิดเราทำเป็นลักษณะให้เกษตรกรมาปลูกต้นไม้โตเร็วนะฮะแล้วก็โครงสร้างของต้นไม้โตเร็วนั้นเป็นการปลูกแบบ ที่เกษตรกร ไปปลูกแล้วก็ให้มีกองทุนขึ้นมานะฮะส่งเสริมให้มีการปลูกขึ้นแล้วก็มีการสร้างกลไกโดยกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นเรียกว่าพรบกองทุนปลูกต้นไม้โตเร็วเพื่อเกษตรกรรายย่อย ตัวกฎหมายนี้จะออกแบบไว้ให้มีการตลาดซื้อขายล่วงหน้าต้นไม้โตเร็วด้วยนะฮะแล้วก็มีกลไกของการประกันภัยประกันความเสี่ยงของ ความเสียหายต่างๆเพื่อที่จะเป็นหลักประกันให้เกิดการซื้อขายล่วงหน้าแล้วก็นำเงินนั้นมาจ่ายเป็นค่าต้นไม้ให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกในที่ที่ตัวเองมีอยู่นะที่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆเป็นที่เช่าที่อะไรก็ได้เพราะว่าเราจะออกกฎหมายให้ไม้ต้นไม้โตเร็วนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ ไม่เป็นส่วนควบของที่ดินนะสามารถนำไปซื้อขายได้อันนี้ใช้กลไกของกฎหมายก็จะช่วยให้เกษตรกรเมื่อปลูกแล้วโดยกองทุนสนับสนุนการปลูกตอนแรกแล้วก็จะเก็บผลผลิตคืนทีหลัง โอ้ของผมยังเหลือเยอะเลย ผมว่ารอบสองนะพี่เนี่ย
งั้นขอคำถามเมื่อสักครู่นี้คำถามเดียวเลยค่ะว่ากรณีที่มีจำนวนที่นาไม่เท่ากันสิบไร่ยี่สิบไร่หรือมีแค่หนึ่งไร่จะได้ หกพันนี้เท่ากันไหมคะ
อันนี้คิดจากยี่สิบไร่นะฮะยี่สิบไร่ก็จะได้ ผลตอบแทนที่จะจ่ายเป็นรายเดือนได้นะฮะเดือนละ หกพัน บาททุกเดือนโอนเข้าบัญชีแล้วก็จะไปได้ตอนปีที่ห้าอีกครั้งหนึ่งเป็นแสนนะฮะแต่ว่าถ้าจำนวนไร่ลดน้อยลงก็ลดลงมาอีกส่วนหนึ่งแต่ผมเรียนก่อนนะว่าการที่ให้ปลูกต้นไม้โตเร็วไม่ใช่เกษตรกรเอาที่มาทำหมดนะฮะเป็นเพียงแค่แบ่งบางส่วนจากระบบการเกษตรที่มีปัญหาทั้งหลายก็จะทำให้สร้าง demand supply ที่เกิดขึ้นในพืชตัวอื่นนั้นลดลงนะเมื่อมี supply ลดลง มีมีพื้นที่ลดลงก็จะทำให้ราคาดีขึ้นด้วยแต่ที่สำคัญเกษตรกรที่เข้ามาร่วมอยู่ในโครงการนี้ก็จะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็แม้จะไม่มากแต่ว่าถ้ามีความสม่ำเสมอและเป็นหนี้นะผมเชื่อว่าเกษตรกรเหล่านั้นก็จะพ้นทุกข์
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หรือทุกข์น้อยลงได้
ค่ะอ่ะ อาจารย์สมชัยว่ายังไงคะช่วงนี้จะเป็นช่วงของอาจารย์สมชัยนะคะจะมีเวลาห้านาทีเน้นย้ำกันก่อนห้านาทีนี้ก็จะรวมทั้งที่อาจารย์คอมเมนต์ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้แต่ละพรรคได้มีสิทธิ์โต้แย้งด้วยเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับผมคงใช้ไม่ถึงห้านาทีนะเพราะว่าอยากจะฟัง <coughs> แต่ละพรรคแสดงความเห็นเพิ่มเติมด้วยนะ ก่อนอื่นขอขอชื่นชมทุกพรรคก่อนนะผมผมคิดว่าการที่แต่ละพรรคเนี่ยมีแนวคิดที่เสนอเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างชัดเจนว่าวิธีคิดเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร อันนี้เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะว่าประชาชนจะได้ทราบว่า ว่าว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเป็นเรื่องการแข่งขันเชิงนโยบายจริงๆนะครับ ผมคงไม่ไม่จี้ทีละพรรคเนื่องจากไม่มีเวลาและอาจจะไม่แฟร์ด้วยที่จะจี้ทีละพรรคนะ ผมขอว่าผมอยากรู้เพิ่มเติม นะมีแง่มุมในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเวลาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาการเกษตรเนี่ยจริงๆผมอยากฟังเรื่องระยะสั้นระยะยาวนะแต่ว่าหลายท่านพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนเป็นประเด็นว่า มันมีความเหลื่อมล้ำในภาคการเกษตรด้วยมันมีเกษตรกรรายย่อยมันมีเกษตรกรรายใหญ่นะผมคิดว่าสองกลุ่มนี้ใช้นโยบายไม่เหมือนกันนะครับอยากจะฟังเพิ่ม อยากจะฟังเพิ่มเติมว่านโยบายที่โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อย สิ่งที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะจะจะประยุกต์ใช้กับเกษตรกรรายย่อยได้อย่างไรเพราะเขามีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะอยากจะฟังเพิ่มเติมในส่วนนี้ครับ
อ่า อันนี้ให้เป็นสมัครใจเลยค่ะ ดูเหมือนจะทุกพรรคเลยนะคะอ่ะงั้นเริ่มต้นที่คุณช่อก่อนค่ะ
ค่ะ การที่เราคิดเรื่องแพ็กเกจนโยบายเกษตรเนี่ยเกษตรก้าวหน้าเป็นหลักก็จริงแต่เนื่องจากเราคิดถึงเกษตรกรรายย่อยถึงมีอีกสองอันเสริมขึ้นมานั่นก็คือเรื่องปลดหนี้เกษตรซึ่งพูดไปแล้วนะคะว่าสำหรับเกษตรกรรายย่อยปัญหาใหญ่มากคือเรื่องหนี้แต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องการปฏิรูปที่ดิน ถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องปฏิรูปที่ดินด้วยเพราะว่า สมมุติเราใช้การประกันราคาจริงๆนะคะเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิที่ดินทำกินไม่ได้รับสิทธินั้นนะคะ และนี่คือปัญหาใหญ่มากของเกษตรกรรายย่อยเขาไม่มีแม้แต่ที่ดินทำกินเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถึงต้องทำเรื่องสปก.ต้องขยายวัตถุประสงค์ในการใช้และเปลี่ยนมือได้แล้วก็เอกสารสิทธิ์ที่เป็นที่ทับป่าป่าทับที่ต้องเคลียร์กฎหมายสิบเก้าฉบับให้เหลือ หนึ่งถึงสอง ฉบับแล้วก็ทำให้ที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วออกโฉนดให้ประชาชนเพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้นี่คือการคิดถึงเกษตรกรรายย่อยว่าเรื่องหนี้เรื่องที่ดินเมื่อปัจจัยการผลิตสองอย่างนี้คือเรื่องทุนกับเรื่องที่ดินตอบโจทย์เขาแล้วเนี่ยถึงนำไปสู่เรื่องของเกษตรก้าวหน้าได้
ค่ะอ่ะพรรคต่อไปเลยค่ะคุณพริษฐ์เลยค่ะ
ครับก็ผมมองว่าความจริงนโยบายเรื่องของประกันรายได้นะครับแล้วก็การเข้าถึงปัจจัยการผลิตทั้งเรื่องของแหล่งน้ำทั้งเรื่องของที่ดินเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจะ ช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยได้พอสมควรแต่อย่างที่กล่าวไว้คือการเข้าสู่เกษตรยุคใหม่เนี่ยมีสองปัจจัยหรือว่าสอง สองอย่างที่เกษตรกรรายย่อยตอนนี้เนี่ยเข้าไม่ถึงเทียบเท่ากับเกษตรกรรายใหญ่อย่างแรกคือเรื่องของข้อมูลนะขอขยายความที่พูดไปนิดนึงข้อมูลที่สำคัญในข้อมูลที่ที่เกษตรกรรายย่อยจะสามารถรู้ได้ประเมินได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทาง สภาพภูมิอากาศว่าดินถ้าดินคุณภาพแบบนี้เนี่ยควรจะปลูกอะไรในปีหน้าควรจะปลูกอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เป็นเป็น ผลประโยชน์ที่เกษตรกรรายใหญ่นั้นเข้าถึงได้ที่เกษตรกรรายย่อยเข้าถึงไม่ได้อย่างที่สองคือการเข้าถึงตลาดนี่คือทำไมพรรคประชาธิปัตย์ต้องการยกระดับแล้วก็สร้างสหกรณ์ที่เข้มแข็งที่สามารถรวมตัวเกษตรกรรายย่อยมาสามารถมีอำนาจต่อรองเรื่องราคาได้มารวมตัวกันลงทุนในนวัตกรรมต่างๆได้เพื่อให้สามารถแปรรูปสินค้าให้เป็นเกษตรพรีเมียมได้
ค่ะ อ่ะ เชิญคุณศักดิ์สยามค่ะ
ครับสำหรับพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับเรามองพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราไม่ได้แบ่งเป็นรายย่อยรายใหญ่ นะครับเพราะว่าโครงสร้างกฎหมายที่เราใช้เนี่ยคือการแบ่งปันกำไรอย่างเป็นธรรมเนี่ยใช้กับอ้อยมา สามสิบห้า ปี จริงๆแล้วตัวพืชเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศไทยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องพืชนะครับปัญหาคือกลไกในการแบ่งปันกำไรเนี่ยไม่มีการออกกฎหมายให้มันชัดเจนเหมือนเรื่องอ้อยซึ่งเราสามารถใช้ตัวแบบของเรื่องอ้อยเนี่ยมาทำกับพืชทุกตัวได้ สิ่งสำคัญก็คือวิธีที่เราทำเนี่ย มันจะไม่ได้ต้องใช้งบประมาณอะไรจากราชการเลย ซึ่งสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยผมก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับเราจะพบว่านโยบายที่เราใช้กับเรื่องพืชเกษตรเนี่ยจะตามมาด้วยปัญหาเรื่องคอร์รัปชันทุจริต เรื่องอะไรมากมายก่ายกองวันนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เพิ่งประกาศนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย หนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ย หกจุดสี่ ล้านล้านบาทแล้วนะครับ ถ้าเรายังใช้นโยบายในเรื่องการเอาเงินงบประมาณของประเทศเนี่ยไป ในเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยเราก็จะยิ่งเพิ่มภาระซึ่งกลับมามันก็คือเรื่องภาษีของพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับสิ่งที่สำคัญคือทำไมเราไม่ใช้การบริหารจัดการแบบที่ทำกับอ้อยเนี่ยซึ่งมันไม่ต้องใช้เงินเลย
ค่ะ
นะครับเพราะเงินเนี่ยมันอยู่ในในห่วงโซ่การผลิตอยู่แล้ววันนี้ยกตัวอย่างเรื่องข้าวนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ปลูกข้าวเนี่ย เป็นผู้ลงทุนมากที่สุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้รับเป็นยังไงครับก็ขาดทุนทั้งชีวิตนะครับแต่ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่อยู่เหนือกว่าคือผู้แปรรูปนะครับโรงสีหรือว่าผู้ขาย ก็รวยสะบั้นหันแหลกไปสิ่งเหล่านี้ถ้าเราใช้โครงสร้างของกลไกแบ่งปันกำไรสินค้าอย่างเป็นธรรมนี้นะครับทุกอย่างจะสมดุลและไม่ต้องใช้งบประมาณซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรทุก
ค่ะ อ่า
พืชเศรษฐกิจได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวยังไงหยกขอใช้สิทธิ์ ในการให้อีกสองท่านได้ตอบด้วยนะคะ เพื่อความยุติธรรมนะคะ เชิญคุณกิติรัตน์เลยค่ะ
พรรคเพื่อไทยเคยใช้นโยบาย รับจำนำข้าวเปลือกในราคาสูง ซึ่งในขณะนั้นเราไม่มีการแบ่งรายเล็กรายใหญ่มันเป็นนกลไกในการ ผลักดันให้พ่อค้าเอกชนต้องเข้ามาซื้อข้าวเปลือกแข่งขันกับโครงการของรัฐบาล ถ้ามีการแบ่งรายเล็กรายใหญ่นะอาจจะทำให้มีข้าวเปลือกจำนวนหนึ่งถูกขายลงไปในตลาดในราคาที่ต่ำกลไกนี้นะครับดูเหมือนจะช่วยรายใหญ่แต่แท้ที่จริงแล้วเราช่วยรายย่อยเพราะว่าในเมื่อรายใหญ่เนี่ยก็มีทางเลือกเท่ากับรายย่อยเนี่ยมันทำให้การแย่งซื้อของข้าวเปลือกเนี่ยเข้าสู่กลไกของเอกชนเกือบครึ่งเกือบค่อนแล้วก็ทำให้เงินในส่วนนั้นเนี่ยเกิดประโยชน์กับชาวนาโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลยแม้แต่บาทเดียว นะครับแต่ว่าในการเสนอนโยบายครั้งนี้นะครับเราถูกวิจารณ์ในเรื่องนั้นแล้วก็จะตอบกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็จะมีคนยังวิจารณ์อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นแนวทางในการที่จะมีการชะลอการขายโดยใช้ราคาตลาดเป็นหลักเนี่ย ก็ ไม่ต้องไปแบ่งรายเล็กรายใหญ่อะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะเติมเงิน ให้กับชาวนาเนี่ยคงจะเติมเฉพาะรายย่อยซึ่งมีข้าวเปลือกไม่เกินสิบห้าเกวียน ต่อรายนะครับรายที่ใหญ่เกินไปนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเขานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญคุณไพบูลย์ค่ะ
สำหรับพรรคประชาชนปฏิรูปเราคงมองไปที่ผู้ที่ทุกข์ร้อน ซึ่งตอนนี้ผู้ทุกข์ร้อนเนี่ยผมก็เชื่อว่าทั้งรายย่อยรายใหญ่ก็ทุกข์ร้อนแหละแต่รายย่อยทุกข์ร้อนมากกว่า นะถ้าเราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือนั้นเราก็จะช่วยรายย่อยเพราะรายย่อยเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านรายที่เราตั้งเป้าไว้ถ้าได้ไปช่วยเหลือเฉพาะรายย่อยนั้นผมคิดว่าก็ สร้างปัญหาการเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะซึ่งส่วนส่วนสำคัญที่สุดนะต้องเรียนว่า รายย่อยนี่เขาขาดโอกาสหรือขาดอำนาจในการที่จะเข้าถึง ทั้งทุนทั้งทุกอย่างทั้งหลายหลายเรื่องดังนั้น เราจะต้องไปช่วยในส่วนนี้ซึ่งสิ่งที่สำคัญถ้าไปมองทั้งหมดแล้วไอ้ประกันราคาหรือเจตนาจะทำนู่นทำนี่อะไรทั้งหลายก็เพื่ออย่างเดียวฮะก็คือให้เกษตรกรมีรายได้นะฮะที่เป็นเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้โดยที่ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงต่ออะไรทั้งสิ้นนะมีความมั่นคงดังนั้นเราจึงบอกว่าต้องเปลี่ยนปรับระบบวิธีให้มีรายได้ของเกษตรกรมาเป็นรายเดือนนะไม่ใช่เป็นรายปีหรือสุ่มเสี่ยงกันแบบประเภทรายฤดูกาลซึ่งไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ปล่อยไปยถากรรมดังนั้นหัวใจอยู่ตรงนี้แต่ผมยืนยันว่าใช้เฉพาะรายย่อยนะฮะแล้วก็รายย่อยนั้นก็ไม่ได้คำนึงว่าจะต้องมีที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามเป็นเจ้าของที่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราแก้ปัญหาให้ว่าถ้าเพียงแค่หาที่ดินมาร่วมโครงการแล้วมาปลูกได้นั้นเขาก็จะมีเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเดือนละ หกพัน บาทเพื่อที่จะไปจัดชีวิตตัวเองให้พ้นจากความทุกข์เยียวยาตัวเองได้
สรุปก็คือเฉพาะรายย่อยแน่นอน
รายย่อยแน่นอนห้ามรายใหญ่ด้วยนะเราก็ไม่ให้ยุ่งกับรายใหญ่เพราะรายใหญ่เขาตัวรอดได้อยู่แล้วทุกข์ก็น้อยกว่าทุกข์มากคือรายย่อย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่า ขอบคุณมากนะคะ